โรงงานผลิตหัวลากสั่งไฮวินไปกว่า100ตัวแล้วค่ะ Let's see the factory around โรงงานนี้ผลิตหัวลากเยอะมากเลยค่ะวัสดุแต่ละชิ้นเขาเลือกคุณภาพจริงๆ